คือทองใหญ่เลยวะ
เอาไปแห่น้ำไว้
ฮะ
เอาไปแห่บ่โอเคเลยครับใหญ่นะ
โอ้ สร้างตู้แล้ว
เอาอีหลีเอาย่างขบวนเลย
ที่ยังจูมัน
อยู่อยู่
เจ้าอยู่ยังก็เฮาก็ทักสายข้อใส่ผูกไปกับสั่งเลย
เย้
จักไผเป็นไผเด้อหวานเด้อ
เอา มันสิชอบไหนมันใส่ชื่อมันเนาะ
หมอไผไพบูลย์เหรอ
ชื่น บุญชื่นนั้นมันว่า
ก็วันนี้วันพฤหัสนะครับ มื้อเสาร์เด้อ มื้อมาได้เสาร์เด้อ เพื่อเขาไปได้เสาร์
ไปใส่ครับ
ไปหาพระอุ่นน่ะเด้ไปวะ
บอกผมบ่ได้กลับบ้านผมนอนนี่ได้2 มื้อแล้วผม
อ๋อ เดี๋ยวได้มื้อเด้อ
นะ
มื้อไปหาพระอุ่น
เอาเข้าไปแล้ว
บ่ได้กลับ
บริครับ นอนนี่แรงนี่มื่นกับสิไปหาพระองค์
กำลังขนของเสร็จนะครับ อันนี้จริงเสร็จนานแล้วแหละ น้องๆเขาก็เปิดเพลงกันตั้งแต่ บ่าย 4 โมง เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ เดี๋ยว ลูกพี่ขอเวลาสัก 10-20 นาทีนะครับในการ ไลฟ์สดความเขียนของ น้องๆ
พอแล้วครับอันนี้ไม่ต้อง
เย้
พอ โอเค
เย้
ดีเนาะ
เย้ ไอ้ซิงให้ไปค้นของ อีกบ่
บ่ครับ
เบิดแล้วแม่นบ่
มื่นมากับประมาณแรงอะมาที่ถอนมันนี่กับ
ไอ้ซิงมี ผมแม่นเดี๋ยว
ทำครับ ตอนมื่นก็ได้
มืออื่นถอนเด้อถอนเดี๋ยวแขกมา
ครับผม มันอย่างนะ
มื้อนี้ยามเช้าครับยามเช้า
งานโยนดินมันเปียก
วันเสาร์ก็ได้
มื้อยามเช้าสิไปหาพระองค์นี่
แม่นๆ
น้ำแรง
ยามมาแรงแล้วยังมันจังเย็นอากาศมันยังเย็นนะจังได้ช่วยคนกันทุกคน
บ่โดนดอกประมาณ
ร่วมด้วยช่วยกัน
2 ชั่วโมง
ไลฟ์แต่ในเฟซหรือใน YouTube ก็ไลฟ์ครับผม อันนี้ไลฟ์เพจแล้วนะฮะ มื้ออื่นเขาก็สิจัด ผ่าจัดหยังกัน มึงนี่ กองสิมาแห่นี่บ่
แห่ครับ
เขาว่ามีหมอลำน้ำแรงกันบ่อย
หมอลำบานหนองบัวนี่
พี่บอพี่สิงห์ว่าคืออะไร
ไม่พี่ได้ยินพี่สิงห์ว่าจะมีตอนเย็นนะ
นั่นแหละ
มันน้ำมันบัว
นั่นแหละหมอลำบานหนองบัวนะ
ครับ
เคยเห็นไหมสาวๆบ้านหนองบัวนะ
เคยเห็นครับผม
สาวใหญ่
ไม่บอกเล่น
นั่นแหละ หมอลำบานหนองบัวน่ะ นี่บอกข่าววงในเข้ามา ว่าสาวๆใหญ่เขาเตรียมกันแล้ว
สายวัดอะไร
เรายอดเลยนะ
สาวอยู่วัดสาวอยู่งานสร้างที่ไปแล้วนะ หมอลำบ้านหนองบัว
เออแล้วคันว่าแห่เขาได้ยังแห่
สร้างแล้วแห่
โว้อ่ะ
รถเฮนะรถเฮ
เขาแห่ไหม
รถเฮ
ให้คนล่ำ
กันโมโหกันเลย
แต่รถลำโพงสองอันใส่อะไรนี่เป็นดี
โอ้
ใส่ของดีรถหลวงพ่อดี
ไอ จัดการแต่เรื่องสร้างถ้ามุโตไปสมัยละ รถแห่กับสิรถแห่หน่อยด้วย
หลวงพ่อรถหลวงพ่อ
โอ้ย
เนาะ แล้วก็
เอาหกเอา10เอาจาก 10 ล้อไปเนาะเท่เนาะอยู่
สิ่งก็น่าจะชี้แจงว่า ไม่พรุ่งนี้ก็ วันเสาร์นะครับว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ยอดทั้งหมดในการทำบุญกองเพลนะครับ
คราวนี้เราไปยังไม่ได้
ก็ต้องฮะ ไปกันหรอวะ
ไปอยู่
มันเป็นแห่
ไปแล้ว
รถแห่กองแห่เพชร สามอย่างเนี่ยหรอมั้ง
แค่ทองเดียว
เดี๋ยวถ้าเขามีอยู่บ่
ไหนไหนลินเนี่ยดูทองให้ซื้อมาใหม่
แล้วลองใส่
มาซื้อหน่อย
เนาะ
เมื่อวานพาน้องไปซื้อทองนะครับ
เออเห็นดีได้ดีทีละเล่น
ไม่ใช่สิงให้ครูโซ่หาให้ นั่นแหละผมรู้นะครับข่าววงในเข้ามานี่ก็โซ่บอกว่าหมอลำก็บ้านหนองบัวนี่ไง สาวๆที่เต้นนั่นแหละ
อู้แต่ใหญ่บอกว่าหมอลำขนาดใหญ่เลยนะ
มีใหญ่
เยอะ
ว่าให้ม้วนเต็มที่ให้สร้างม้วนเลยเหรอวะ
ว่าลองคุยเนี่ยหัวเราได้ยินมา
บอกยายเรามั
ยินว่าลองคุยเลย
กตั้งแต่แล้วผู้เฒ่าเต้น สาวๆรุ่นใหญ่บ้านหนองบัวเต้นกันหมอลำ นี่น้องก็ไปเอานี่ยังไม่ได้จัดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คณะหมอลำใหญ่ก่อนที่จะเต้นเขาก็จะมาจัด ผ้าจัดอะไรFC ก็จะมาทำกับข้าว มีช้างแห่กี่เชือกไม่รู้นะครับ
50
ไม่รู้50บ่
ครับจริงๆว่า 50
โอ้ผม ดูแค่บริเวณซุ้มนะครับหน้าที่ที่ผมได้รับมาก็คือ อาหาร
เออใช่
แล้วก็พระ
นิ้วไอ้ไง
แล้วก็
อ๋อใส่ได้จะได้
มาได้
ซุ้มนะครับอาหารในซุ้มจัดเตรียม
ได้
มันสำหรับนิ้วผมคนเดียว
มา ที่เหลือข้างนอกแห่งานแห่อะไรอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
โอ้ยคนแน่น
เฮ้ยเฮ้ย
ทำส้มเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มึง
โอ
โอ้ใหญ่เถอะวะ
้ เอามือละไอ้
โอ้
โอ้ที่บ้านใหญ่บ่เป็น
เสียลินซื้อทอง
ตอบอะไรวะตอบอะไร
เดี๋ยวว่าเถอะตัดนิ้วขาดเลยล่ะก่อนนี่
ให้เบิ่งเดียวเบิ่ง โอ้ ไม่เน้นตันนะครับเน้นโป่งไว้ก่อน
เน็ตโปรครับ
<laughs> เน้นใหญ่นะ โอ้โหดีมากได้ซื้อทองมาฮะขอบคุณพ่อสุภเลิกหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับผมที่เมตตานะครับผม นี่นิ้วแท้แท้จริงเห็นไหมเนี่ย นิ้วที่แท้จริงของเขา
ก็จุดเริ่มต้นก็มาจาก FC นะครับมาจาก FC ที่ FC ทุกคนนะครับคุณตาถูกหวยนะครับก็เอาเงินจำนวนนั้นมา ซื้อกองแม่ๆรู้ว่าคุณตาซื้อกองก็เลยซื้อด้วยนะครับพอซื้อด้วย ก็มีเพชรมานะครับมีเพชรมาแล้วก็มีอะไรต่างๆมาถือเป็นการทำบุญซุ้มไปด้วย วันอาทิตย์นี้อีก2 วันบ่
2 วัน
อีก2 วันนะจัดเตรียมงานเหมือนงานจะเริ่มพรุ่งนี้นะ อีก2 วันอีก2 วัน
ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับอย่างนี้
ครับเตรียมก่อนครับ
ต้อง
เตรียม
ผมเพื่
ใช่ครับแต่ก็ต้องเตรียมไว้ก่อน
อบ่เฝ้านะ
ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ เนิ่นๆพรุ่งนี้ก็
บรรยากาศบรรยากาศยังพอได้กินครับ
แมนครับผม
ตอนเย็นโซ่ก็จะจัดวันเสาร์
ใส่เบิ้งใส่เขาอันนี้เขาวะ ใส่หนูได้เอาใส่เอา
ได้มาใส่เบิ่ง
บักทอง
โอ้ย
นะฮะ โซ่ก็เตรียมอาหารนะครับอาหา
เมื่อของอันนี้พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้อง
ร พระกี่รูปแล้วก็บริเวณบ้าน งานกี่โมงจัดแจงซองใส่
โอ้ จำกันคือ
ค่อย
ให้พระในจำนวนที่สิงห์กำหนดมา
เสียเลยเนาะ
นะครับ
ค่อยก็ได้
สิงห์ก็ไปดูที่วัดนะคุณตาก็เตรียมรถแห่กองไว้หมดแล้วแม่ๆคงจะเห็นกองในช่องของสิงห์เนาะ
มื้อนี้ค่อยมีมื้อหลังค่อยบ่มีเลยว่า
ส่วนวันที่21นะครับ8 โมงปุ๊บ พระฉันอะไรเสร็จนะครับก็เป็นหน้าที่ผมพาน้องๆพาช้างไป ออกไปแห่นะฮะ
พ่อบวมอ่ะ
นี่ Elephant ทิป คำนี้เหมือนใช้บ่อยทิป Elephant ยำยำ
สุที่นี่
โซฟิเนียโซฟิเนียโซฟิเนียแปลว่าอะไรเดียโซฟิเนีย
ของดี
ของดีโซฟิเนีย
โอ้โห
โอ้
นี่
ยตกแล้วเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยบุบสลายแล้ว
มืออ่อนแต่แล้ว
เฮ้ยมาดูชัดหน่อยนะลิน
งามเลย
บอแหวนทองแหม
โอ
บอดอกแหวน้ นั่นนะ นี่แหวนอะไรหายวะถอดโชว์ไปโชว์มาหาไปเห็นเอาไว้ใส่ดีเหมือนมัน
เพชรได้
ป๊าด จักบาทนี่
กันก็มียุบเราหายมันไม่ใช่
ปอ
15,650 บาทครับ
50 ตังค์วะ
ครับผม
อู้สมัยผมซื้อประมาณ 7,000 ขายตอนนี้ก็ยังได้กำไรนะครับ เอ็งไปซื้อช่วงทองลงพอดี
เขาแข่ง
28,000
28,000 29,000ลง
28,000วันนี้บวกไปอีก50 บาท เดียวอยากได้เดี๋ยวเลี้ยงชีนออกลูกบาทหนึ่ง ปีนเหมือนกัน
บอกแต่ไอตอนไปทำเขามัน
มันออกมา
มันเป็นพันธสัญญานะครับบ้านผม
คอยทำอย่างนั้นเลย
เอา
ใครเลี้ยงช้างออกลูกได้บาทหนึ่ง
เอาเราบอกแล้วคน
เอาผมเลยครับ
โอ้ได้หลายก็มูยังมาเฝ้าจมอีกหัวโอ้
ไม่นะออกคือกัน
ไฮ
ว่าสิทำให้เขาว่าเดี๋ยวออกลูกหลายๆตัวนะ
บอตัวเอาคาผสมพันธุ์ไปตัวนะ บอกว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ไปติดเรื่องเพศผู้เลยครับค่าผสมพันธุ์นี่ ใจเย็นใจเย็นเนี่ย เขาเรียกกองหรือคล้องที่
แต่นุ่มใครเราได้
นี่หนุ่ม
นุ่มใคร
ตั้งอยู่
ใครแล้ว
เลยไว้
ฮะ
หนุ่มใครแล้ว
จับเบิ้งทำนี้
ไอ้นลินก็อุ้ยเลี้ยงเจ๊ออกลูก
ใส่ คือเขาอ่ะ
กทมกำลังตกหนักครับผม วันนี้คอนควานฉลองแหวนโอ้ฉลองกันนานแล้วนี่เห็นกินกัน
เขาถึงหวยครับ
เขาถูกเขาเลี้ยงครับวันนี้
เสียเสียเสีย
บอกว่ามัน ไอ้ลินมันบอกมันรีบซื้อทองไว้เดี๋ยวเลี้ยงหมดบางที
<laughs> รู้ตัวดี
ทำเป็นผมเห็นเนี่ยถือสองมือนี่เห็นเลยมือหาง
ไอ้
ผมใจมาพ่อครับผมอยากได้ทองผมอยากได้ทองผมก็เลยซื้อทองไปก่อน
เฮ้ยเนาะ ไม่ดอกกันผมถือมื่นหานี่ไม่เห็นผมดอกผมมาอยู่นี่หรอกผมไปกลับบ้านอย่างเดียวเดียว อย่างแรกผมต้องถึงสุรินทร์ก่อนเดียว ก็ตามภาษาเนาะครับทำงาน ถือว่าดีนะทำงานถูกกันทุกคนไอ้ปอไปไหน เนาะ
เล่นเกม
กินว่าเป็นเล่นเกมมันยังเด็กหน่อยอยู่นะก็ถือว่าเด็กอยู่ครับ15 ปี16 ปีครับก็ยังถือว่าเด็กอยู่ นี่เขามีรุ่นใหญ่กันหมดละ รุ่นนี้ หล่อสุดเท่สุดก็คนไทยนี่แหละครับผม
เออเยอะ
เมนมาเยอะ ผมก็ว่าผมนี่แหละว่ามาตี
ก็น้องๆก็รู้สึกนะมาอยู่ที่นี่มีแต่ดวงดีใช่ไหมเดีย
ดวงดีครับ
ดวงดีนะ มีแต่แม่แม่เอ็นดูไม่ใช่ผม ให้น้องๆคนเดียวนะฮะแม่แม่ให้อีกเนี่ยใช่ไหมหัว
ครับผม
นลินก็เกิดอยู่ไหนเกิดมายังไม่เคยเจอใครซื้อเลขให้30 ใบนะ ควานหัวได้50 ใบเจ็บใจอยู่ดิโอ้
ได้ 30 ใบ คุณพ่อสุภเลิกซื้อให้30ใบถูก5ใบ
เฮ็ดดีได้ดีนี่
เฮ้ยดีดีดีเฮ้ยดีดี
นี่ดีเลยดีได้ยินคำนี้แบบ อินมาตลอดแล้ว
เอาอีหลีครับอันนี้ต้องบ่เชื่อต้องเชื่อ
กูสู้ไม่ถูกเลยฮะก็บอกว่า3 ตัวท้ายอ่ะมันออก
อะไรนะ
แสดงว่าเจ้าเห็นบ่ดีบ่เจ้า
271 เออ 3ตัวท้ายออก
มีน้ำเก็บบ่ดิ
271อ่ะ
ไม่ถ้าซื้อ
ผมซื้อ272กับ273 คือมาซื้อ 271แน่มี FC ซื้อ271ไว้
ถ้าซื้อเลยครับถ้า เอา 83อ่ะได้เด้ได้อีก2 ตัวแต่เมื่อเราซื้อ38บ่ได้กลับ
เยอะ เย อะ
83บางนี่ละบ่ได้
เดี๋ยวถึงก็ได้ก็
ไม่
กลับ
คนเรายังไม่รู้นะว่าจะออกอะไรเราไม่รู้บอกล่วงหน้าเนาะ
ดีแล้ว
ไม่คือเราฝันได้อ่ะ83กับ
เออ
มันเลยเอาหูคนเลย
86
บ่แต่
เดี๋ยวอะไรใครมาเหมาลอตเตอรี่2ถาดรบกวนสองพลาสติกเพื่อโปรยทานงาน ถวายกองเพลของระฆัง
อันนี้ขี่สร้างก็อยากจะได้
คุณพ่อสุภเลิกเหมาลอตเตอรี่2ถาดครับผม ไม่มันเด้งขึ้นมานะเป็นข้อความเอาไปโปรยทาน ของ
ต้องไปเก็บมาแล้วดิใครต้องย่างเก็บ
โอ้โหคุณพ่อสุดยอดเลยครับ
หนึ่งเก็บลอตเตอรี่แล้วบัดนี้
เลย
ไม่พี่เป็นคนหวานนะพี่ยักเอาไว้ <laughs> ล้อเล่น
เดี๋ยวจะเจ็บนะ
ล้อเล่นล้อเล่นเราจะส่งซิกกันนะแต่หวานไม่ตรงชื่นใจกับ บัวบานนะ
ยุ่มมาเลยไปอ่ะยุ่มมาใส่สิเลย
ยุ่งกอมาเลยเนาะเอามาเลย
ไอ้นี่ก็จะทัน
ส่งซิกกันเอ้ยหวานอะไร เอาผมไม่ได้กรอบ
เอาไหม
โอ้ยผมพัง
มาไหม
คนอื่นเอา
เอานั่นหัวสร้างนี่
โอ้ มาเกิดพี่เสือเนาะมีคนเอายิบเอาฮอตน้ำบาดไป
มันเกิดอะไรวะอันนี้บวช
มันบวชมันบวช
เออแบบ
มันบูที่ว่าจะไรเนาะ
โอ้
เด็กเขามาหยิบเอาในบาทมาหยิบเอาในถุงอ่ะ
มาไม่เหลี่ยม
แสดงว่าลอตเตอรี่มาแล้วบอก
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับผม
โอ้สิ่งนี้ไวนะ
โอ้
สุดยอดเลย
พร้อมแล้วครับผม รอบนี้นะ
บอเจ้าได้ขี่หัวสร้างเขาว่าได้ขี่เขาได้ชี้ยังเก็บให้เอง
ไม่ผมต้องส่งเซ็กกับลูกพี่แล้วเนาะ
เดี๋ยวตัวคีหัวสั่งจะไปอยู่บังลอตเตอรี่เด้อ บัวคนหลายไปเลยงุบลงมาอีก ต้องไปอยู่ไกลๆเขานะครับ
ถ้าเอาเจเฮพ่อไม่เฮงเห็นยังมาไหนเลยแต่ยังนั่งนิ่งไว้ก่อน
อันนั้นแห่งโอ้อันนั้นคันสองเจไปนี่ผมหัวใจจะวายครับ เอาแค่เด็กๆไปก็พอแล้วนี่สิ
หน่วยต้องถ้าเจ๊ไปต้องอย่างมีหน่วยอะไร
แม่น้องๆเขาขี่ช้างเก่งอยู่แต่ว่า งานมันเยอะนะ
ครับผมงานมันใหญ่
ต้องแจกยาแจกยังไง
มันก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ดูทั้งหมดขนาดนั้นครับ
ได้แจกยาแจกยังหลายงานหลาย
เพราะว่าในการดูช้างทีนึงโอ้โห
ได้แจกยายัง
ยังเป็นยัง
ถ้าไปสามเชือกเนี่ยดูแค่บัวนะ
ข้าวเดียว
ดูแค่บัวนะ เพราะว่าชื่นก็ โอเคนะ
โอเคบ่เป็นยัง
โอเคโนก็โอเคครับมีบัวแต่จะงอแงนิดนึงเวลาคนเยอะหรือว่าคนมาเข้าใกล้งาน
ก็อย่าเผลอครับผมเผลอก็เสร็จกับ
อย่าเพอ
ผมเนี่ยอย่าเผลอ
ให้ผม
โอ้เมียโอ้ว่าแต่เมีย
เยอะเสร็จอะไรขึ้น
เฮ้ยยาวนะ
เฮ้ยเขาว่ายังไปสอบเมียให้มา200เขาว่าเอาหัวยิ้มเฮ้ยแล้วเอ็งไปบอกลูกพี่ยังว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ยังครับ
ยังครับ
ยังบอกเฮ้ยลืมเด้อรีบไปบอกเด้อ บอกลูกพี่สิงห์ว่าลูกพี่เสือยืมเท่าไหร่อย่างนี้ ผมก็บอกอย่าเพ้อนะว่าเมื่อเช้าได้มาแค่200
ว่าจะมากินดาบหน้าไม่ได้
บอกยัง
เมื่อเช้าไม่ได้ยืมเมื่อเช้าโทรมาจากนู่นเอามาให้
เลยครับวันนี้
นั่นแหละแต่ว่าบอกแล้วบอ
ครับผมเมื่อวานแจ้งหมดแล้ว
แจ้งลูกพี่ไว้นะครับ ดีถือว่าดีนะ เงินก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม อยู่นู่นเก็บได้คนเราไม่มีเงินไม่ใช้เลย มีอยู่100คำว่าได้กินเบิดมือก็กินแค่100เดียวนะ อันเดียวว่าคันมี300กับเบิด300แม่นบ่เดียว
มี20กับมัน20
แล้วมีสิเบิด20นะครับ บ่มีก็สิเบิกเดียวอ่ะ
บ่
เย้บ่เบิก ไอ้สิงห์บนไอเดียเบิกอีกแล้วอ่ะ
เบิกได้เบิกทีเดียวนั่น
ไม่แต่บอกว่าไอเดียเบิกแล้วแต่ก็ให้น้องนะครับให้น้องแต่ก็บ่นอย่างนั้นแหละ เดียเบิกอีกแล้วนะเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะส่งยายแสงมาเบิกให้นะครับ เดียไม่กล้าพูดกับสิงห์นะ หัวเบิกไหมหัว
ไม่เบิกครับผม
โอ้ล้อกันเมียโมโหนะเยอะ
จะบอกเขาอยู่
เอ้ยก็จะพูด ได้อะไรเดือนนี้ได้อะไรเดือนนี้
ไม่รู้
ยังไม่ได้ครับผม
พ่อมือยัง
โอ้โหโอ้โหเรื่อง
โอ้โหเรื่องเยอะ
ต้องรอดูพี่
โอ้บิ๊กวินอยู่
เดียว
มาแห่งอยู่
ไม่
เขาว่าเดือนที่แล้วเขาได้20,000อยู่เงินเก็บเข้ามา ดีเจน้ำดีเจน้ำ
นี่
ไอลินได้เก็บเท่าไหร่ดิน ได้อะไรเดือนที่แล้ว
ได้ ประมาณ12,000 13,000ครับ
12,000 13,000เดียวดิ ได้เงินเก็บเท่าไหร่เดือนที่แล้ว
บ่ฮู้กันครับ
โน้หัว
แต่ได้ให้คนเฒ่านะแต่ยังดีใจนะครับ
โอ้ไอปีดอะ เก็บเท่าไหร่เงิน
2-3
23,000โอ้ยปีดมากินยังแล้วพี่น้อง มากินยังนะ
โอ้ยอีหลี
เออ
อีหลีครับ
บอกว่ามันอยู่ นิ่งๆเงียบๆบางทีนะ อย่าเปิดเผยความลับหัวบัวห่วงเจ้าของสังเกต อะไรเขาใครเข้าใกล้สิ่งจะมีอาการงุนงิด ไม่เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละกับแขกไม่ค่อยเป็นไรนะครับแต่กับควานช้างด้วยกันนี่
เขาว่าจับ ห่วงเป็นไรเขาอย่าจับงาจับงาอันตรายเลย
จับงานต้องมีคนอยู่ ข้างหลัง
บอกแต่ผู้ใดจับงาเอาเลย
จับงานต้องถือมีดเอ้ยไม่ใช่ถือมีด ถือไม้ถืออะไรไว้
ครับผมก็เขาว่าถ่ายรูปก็จับแก้มจับอะไรได้
ไม่หัวก็ดูข้างบนแล้วไง มันจะกลมเบนทางล่างเลยเกินไปใช่ไหม
แม่นครับเราต้อง save ข้างบน
ไม่ ถ้าแล้วก้มมาดูข้างล่างมันก็จะเกินไปครับดูนี่ ลีเดอร์ขี่ทาง
ไม่ได้เบิ้งไอ้เบิ้งแขกเลยบางที
เออก้มอยู่ข้างล่างนะครับ ก้มอยู่อย่างนี้เลย หัวก็ได้อ้าวอ้าวผมน่ะมองข้างล่างตลอดนะ แต่ถ้าควานอยู่ข้างล่างก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ครับว่าอยู่ข้างล่างบ่เป็นหยัง
ไม่ค่อยเท่าไหร่
บ่อันตราย
ยังเฮ้อออกได้ใช่ไหม
ฮะยัง
อยู่ข้างบนนี่
ข้างออกอยู่ อยู่บนนี่ฮะ อะไร
เออ นู่นนะอยู่นู่นนะครับ ไม่ได้ดื้อเท่าไหร่แล้วครับแต่ก็ต้องคอยระวังเอา
ถามว่า
ก็
ดุไม่ดุครับผม
บ่สร้างสมบูรณ์มัน
ไม่ครับแต่ว่าถามจริงๆไม่ทำเลยครับแค่หยอก แค่อยากลองครับว่า
หยอกหยอกค่อยหยอกแรงก็ว่า
คำว่าเตะก็คำว่าเอาจริงก็แรงเลยครับแต่นี่แค่ขาไปแล้วก็
การ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับคำว่าเอาจริงก็เอาจริงครับช้างเขาทำ
มีโซ่ข้าเขียวหรือเปล่า
ผมดูแล้วไม่ทำหรอกครับแค่ไม่อยากให้เข้าใกล้
มันหนีบปากเลย
มีปากแล้ว
ตายแล้ว หนีบปากตีก็หมด
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไพ่โซ่พี่น้อง
หนีบโอ้
โอ้ว่าหลักท่านหลักฐานก่อนเต๋า มือเศร้ากันคุ้ยมาเตา มือเศร้าคุ้ยรุดมาเตาอ่ะ ภาษาไล่ขึ้นไล่คุ้ยไห่ได้มือเศร้า อ้วนนะวะกันเดีย หน้าตานี่ไป
สำคัญกับในหัวผมอ่ะ
น่า50อ่ะ
ในหัวเท่าไหร่
เอา50
ตะกี้เป็น49อ่ะ
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
ชั่วมือ52
โอ้ยไปกว่า2 กิโลอยู่จ้าหน่อยอู้มาตกแกงมันเมื่อกี้
มาดีมาดี
โอเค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 ไร
สุดยอดสุดยอดนะเอาก็ให้คันควานเขา ต่อกันนะครับต่อกันเพิ่งทำงานเสร็จมา
เอาไปรถไปให้พี่
เดี๋ยวผมไป ดูพี่บัวก่อนนิดนึง ขออีก5 นาทีเนาะขออีก5 นาที <laughs> นี่เพชรหลุดมาตรงนี้กินยากเลยนะ คนหล่ออินดี้ คนหล่ออินดี้ สองถาดนี้ยังอยู่เท่าไหร่เอาเท่านั้นไปทานครับ พ่อไป กวาดลอตเตอรี่ใช่ไหมลูก เฮ้ยผมไม่ชอบใครจับงาครับ จับได้ครับ นี่ไง เอ๊ะ มันเป็นยังเหรอ มันยัง เย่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  ผมห่วงงาครับพ่อตาเดียว เจ็บอะไร ผมห่วงงา ไหนเหม็นไหมนี่ โอ้ยกลิ่นช้าง นี่กลิ่นช้างใช่ไหม จับแก้มได้ไหม จับแก้มได้ไหม จับได้ครับผม โอ้ถูเมื่อเช้าขนหายหมดเลยลูกโอ้ ขนพ่ออุตส่าห์ อันนี้ไว้หายหมดเลย โอ้ไอ้ท่าเรากันนี่เดี๋ยวไม่หล่อ อาชีเอียงตัวนิดนึงแอคท่าอย่างเงี้ยให้เห็นไขมันนี่แน่โชว์ขาที่ห้าได้นิดนึง น่ารักอะทรงผมใหม่นะวันนี้เป๋ขวาครับ วันนี้เป๋ไปขวามันจุกเป๋ขวาครับ เคยมาจับมาแล้วบัว ใจดีนะ น่ารักที่สุด อยากรู้จังว่ากลิ่นหมอเป็นไง ก็กลิ่นช้างครับ กลิ่นช้างนี่ดมตดไหมล่ะกลิ่นตด อ๋อหิวน้ำบ่ อ๋อ มา หิวน้ำอยากกินน้ำโอ้เหน็บทั้งงงทั้งงาเลย มา ลูกชายใครทำไมน่ารักจัง โตมาหน้าคือเหี้ยมดี อ้าว โตมานี่ คุณแม่อุบล คุณแม่ต้อย คุณแม่แสบน้อย คุณแม่อดาสวัสดีครับ คุณแม่น้ำตาล คุณแม่สมจริงพ่อแสงดาว แต่งผมพักขาช้างนายแบบ ไหมนี่อย่างเท่ลูก คุณพี่หน่งคุณแม่นุ้ยนะครับ คุณแม่สุจิลา คุณแม่พรทิวา คุณแม่วันเพ็ญคุณแม่สุ คุณแม่เชอ เชอเชอน่ารัก เฮ้ย เอาละครับ งอแงละ โอ้โห ไม่ได้กินพ่อหรอกลูก ให้เราใช้ท่าไม่ตายนะ พักง่ายดิล่ะ เจ็บแถว นี่นะเขาก็เวลาเราจับขึ้นอย่างนี้นะเขาก็จะงัดขึ้น หนึ่ง สอง มันเป็นห่วงไปได้ นิดหน่อยๆโอ้โหโชว์ความแข็งแกร่งครับผม กระดิกขาโชว์ครับผม เครียดให้พ่อครับผมก็เลย เกรงเกรงนิดนึง กินแบบพวกเองอะ ทรงผมพี่บัวหล่อมากเลย มีตอดมีตอด <laughs> โตไปเรื่อยนะครับ โตไปเรื่อยก็ ฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อาจจะเล่นได้พรุ่งนี้อาจจะมีฟึดฟัดใส่เราก็ฝึกนะครับ สมมติพอเข้าไปเล่นแล้วแบบมีฟึดฟงฟึดฟัดก็ฝึกครับ เหมือนลูกยึกยักใส่พ่อเหรอเดี๋ยวเหนียวอะไรครับ พอแล้วก็ จับเฮ้ยจะแทงเข่าไข่แตกเฮ้ยจะแทงเข่าไข่แตก ทำเหมือนไข่ผมเล็กนะพ่อ แทงกันแล้วมันจะแตกแล้ว กับแม่พี่บัวแล้วเราก็วิ่งไม่อยู่ เรื่องเสือบัวบานเหลืออีก2 เดือนครับ วันเกิดบัวบาน ครับผมวันเกิดบัวนะครับ ก็ให้มันพฤศจิกาก็เริ่มแบบเริ่มแผนกันแล้วว่าเอายังไงยังไงนะ พรุ่งนี้นะครับ 10 โมง คนที่ทำทะเบียนเขาก็โทรมานัดนะครับ ให้เปิดกุญแจแล้วก็รูด ใบขับขี่นะครับ พอรูดใบขับขี่เสร็จนะครับ ก็ ทะเบียนก็คงจะออกแล้ว เยอะ ตัดมาหลังเอาทรงผมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวโซ่มาผมจะไลฟ์นะครับ FC เดี๋ยวโซ่ผมจะไลฟ์ครับ วันนี้ขอ แค่นี้ก่อนนะ FC สวัสดีครับ น้องๆก็จะสลองกัน โอ้